สวัสดีทุกคนนะครับผมพบผมนะครับไซมอนนะ วันนี้ผมจะมารับบทเป็นผู้ประกาศข่าวในรายการนี้จะมีเนื้อหาดราม่าในวงการเกมกับข่าวต่างๆที่กำลังเกิดประเด็นอยู่ในตอนนี้ครับ ข่าวแรกนะครับดราม่าเรื่องการซื้อเกมจาก Steam แล้วไม่ได้เป็นเจ้าของจริง เกิดขึ้นเนื่องจากนโยบายของแพลตฟอร์ม Steam และแพลตฟอร์มจำหน่ายเกมออนไลน์อื่นๆที่ใช้ระบบการให้สิทธิ์ในการใช้งาน license นะผมแทนที่จะเป็นการขายเกมในรูปแบบของสินค้าที่ผู้ซื้อต้องถือครองสิทธิ์อย่างแท้จริง เมื่อซื้อผ่านเกม Steam ผู้ซื้อจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงเกมนั้นๆ แต่ไม่ใช่การถือครองสิทธิ์เกม หรือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริง ลิขสิทธิ์นี้อาจถูกจำกัด หรือถูกเพิกถอนได้ตามข้อกำหนดของ Steam หากผู้ใช้ละเมิดข้อตกลงการใช้งานของแพลตฟอร์ม เช่น การใช้โปรแกรมโกงในเกม การแชร์บัญชี หรือการละเมิดข้อกำหนดต่างๆ สาเหตุหลักของความขัดแย้ง การถือสิทธิ์เกมอย่างจำกัด แม้ผู้ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อเกม แต่เงื่อนไขของการใช้งานบน Steam ระบุว่า เป็นการให้สิทธิ์การเข้าถึงเกมเท่านั้น ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์เต็มที่ในสินค้าที่พวกเขาจ่ายเงินไปแล้ว การยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึง หากผู้ใช้ถูกแบนจากแพลตฟอร์ม หรือทำผิดกฎของ Steam บัญชีอาจถูกระงับสิทธิ์การเข้าถึงเกม ที่ซื้อไว้ทั้งหมดก็ถูกยกเลิกไปด้วยนะครับ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ซื้อที่คาดหวังว่าจะเป็นเจ้าของเกมอย่างถาวร ข้อกำหนดการใช้บริการของ Steam Steam ระบุอย่างชัดเจนว่าทุกเกมที่ซื้อผ่านแพลตฟอร์ม จะเป็นเพียงการอนุญาตให้ใช้ไม่ใช่การขายกรรมสิทธิ์ ดังนั้นผู้ใช้จึงไม่สามารถถ่ายโอน หรือขายเกมต่อได้ ดราม่านี้สร้างความไม่พอใจในกลุ่มของผู้ใช้ ที่คิดว่าการจ่ายเงินซื้อเกมควรรับสิทธิ์เต็มที่ และถือครองเกมอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามนโยบายนี้ไม่ใช่เฉพาะ Steam แต่ยังพบได้บนแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Epic Games Store และ PlayStation Store ด้วยนะครับ ต่อกันที่ข่าวที่ สอง กันครับ เกม Awakening ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันยี่สิบสี่ โดยค่าย Reflector Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Bandai Namco ประสบปัญหาใหญ่ทางด้านยอดขายและเสียงวิจารณ์ เกมนี้สร้างความคาดหวังไว้สูงทั้งในด้านภาพและการใช้พลังวิเศษของตัวละครเอกฮารุน่า อย่างไรก็ตาม หลังจากวางจำหน่ายได้ไม่นาน เกมกลับได้รับรีวิวเชิงลบถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผู้เล่นใน Steam หลายคนวิจารณ์ว่าเนื้อเรื่องไม่ค่อยมีความต่อเนื่อง ตัวละครมีแรงจูงใจที่ไม่ชัดเจน และขาดการอธิบายเหตุการณ์สำคัญ ทำให้ผู้เล่นรู้สึกสับสน และไม่ประทับใจในเนื้อหา Steam Community นอกจากนี้นะครับ การออกแบบที่เป็นเส้นตรง และข้อจำกัดในการสำรวจพื้นที่ทำให้ผู้เล่นหลายคนผิดหวัง ผู้เล่นหลายคนคาดหวังว่าจะได้พบกับโลกที่เปิดที่สามารถสำรวจได้อย่างอิสระ รู้สึกไม่พอใจกับการจำกัดของเกมเมื่อรวมกับต้นทุนการพัฒนาเกมถึง หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เกมจึงเผชิญหน้ากับความท้าทายในการคืนทุนทำให้เกิดคำถามถึงอนาคตว่า Reflector Entertainment และ Steam Store เกมนี้เป็นตัวอย่างของความท้าทายในการผสมผสานเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งกับ gameplay ที่ดึงดูดความสนใจ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงสูงในอุตสาหกรรมเกมครับ
Won't you at least tell me what we're doing here? All I know is that it's serious.
It's more than serious, Haroona. It is dangerous. In my experience, the greatest harm often comes from the best intentions.
The cycle is starting again. How many more times must we endure the vanity of the Nine?
When there isn't a path to be found,
Make one.